คนิคการทำแบบงานระบบไฟฟ้าและสื่อสารให้อ่านง่ายโดยการทำสี คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ บริษัท Grow Engineering and Service จำกัดจังหวัดอุดร ยินดีให้บริการออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้าและกล้องวงจรปิด ทุกท่านคงจะเคยเจอเวลาเราเปิดแบบงานระบบไฟฟ้าและสื่อสาร มันจะมีหลายระบบมากหลายอุปกรณ์มาก หรือไม่มีความชัดเจนในตัวแบบ เพราะว่าแบบปริ้นเป็นขาวดำหรือว่าเปิดดูใน iPad ก็เป็นขาวดำ คลิปนี้เราจะมาแยกสีงานระบบกันครับ นี่ก็จะเป็นแบบงานระบบไฟฟ้าและสื่อสารนะครับ ซึ่งแผ่นแรกนี้จะเป็นระบบแสงสว่างนะครับ แบบแสงสว่างเราจะเห็นแปลน layout นี้จะเป็นสีดำนะครับ อุปกรณ์หรือว่าโคมไฟแม้กระทั่งสวิตช์นะครับ ตามนี้ก็จะเป็นเราจะแบ่งเป็นสีๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้ดูง่าย เราก็จะเห็นได้นะครับว่ามีอุปกรณ์หรือว่ามีโคมไฟวางอยู่ตรงไหนบ้าง มีสวิตช์ไฟวางอยู่ตรงไหนบ้าง จะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นมาได้ครับ สัญลักษณ์เช่น ดี แอล หนึ่ง ดี แอล หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะครับ เราก็จะกวาดสายตาเห็นได้เลยครับว่ามี ดี แอล หนึ่ง อยู่บริเวณห้องน้ำ มี ดี แอล หนึ่ง อยู่บริเวณ Customer Area มี ดี แอล หนึ่ง อยู่บริเวณ Accounting and Payroll นะครับ สำหรับระบบต่อไปจะเป็นระบบเต้ารับไฟฟ้านะครับ เราก็จะสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับว่าจะมีสัญลักษณ์ของเต้ารับในที่นี้เราจะเป็นเต้ารับเราให้เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งเรากวาดสายตาไปเราก็จะมองเห็นแล้วนะครับ ว่ามีเต้ารับอยู่บริเวณตามสีฟ้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราดูง่ายขึ้นและสามารถดูในหน้างานได้ง่ายนะครับ เช่นถ้าเราอยากรู้ว่าที่ working area ตรงนี้นะครับ มีเต้ารับจำนวนกี่ตัว เราก็จะสามารถเห็นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ว่ามีเต้ารับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามมาดูระบบต่อไปนะครับ ก็คือระบบกล้องวงจรปิดและระบบไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยในแบบนี้จะมีความยากก็คือมี สอง ระบบอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราทำเป็นสีดำนี่ก็จะเป็นความยากนะครับ ที่จะสามารถว่าอุปกรณ์ตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้าง ในที่นี้เราจะมองเห็นเลยนะครับ ว่ามีกล้องที่เป็นสีเขียวอยู่บนวงสีแดงนี้นะครับ แล้วโคมไฟฉุกเฉินนะครับ โคมไฟฉุกเฉินก็จะอยู่ตามมุมตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ก็จะมีความชัดเจน และลดความผิดพลาดได้ในการควบคุมงานนะครับ แม้กระทั่งตอนที่เราไปตรวจรับงาน เราก็จะสามารถมองเห็นและก็นับจำนวนได้อย่างรวดเร็วบริษัทที่ติดตามรับชมครับ
ขอบคุณ
ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ